ครับ มื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้สิพามาตอนกิ่งส้มเขียวหวานนะครับ เราจะเลือกหญ้าที่สมบูรณ์ จะหั่นลงตรงใต้ตานี่นะครับเนาะ ใส่กรรไกรตัดกิ่งหั่นเป็นนี่ก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่คัตเตอร์กรีด แล้วก็จะจั่งปอกเปลือกเพิ่นออกนะครับ ใส่คัตเตอร์ก็ให้ระวังมือจักหน่อยนะครับนะ ครับ ครับ ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จั่งใส่คัตเตอร์นี่ขูดเนื้อเยื่อเพิ่นนะครับ ขูดออกให้หมดเลยนะครับ เนื้อเยื่อ บ่ต้องให้เพิ่นได้เหลือ เพราะว่าถ้าเนื้อเยื่อเพิ่นเหลือเพิ่นจะบ่ออกรากนะครับ หลังจากเราขูดเนื้อเยื่อเสร็จ เราก็จะมากรีดตรงเปลือกนี่นิดนึงครับ ประมาณจักมิลหรือ 2 มิลครับ กรีดสองข้างครับ เพื่อให้รากเพิ่นได้ออกได้ไวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำยาเร่งรากนะครับพี่น้อง ซึ่งน้ำยาเร่งรากเราก็ใส่เป็นเอ็มร้อยนะครับ ผสมกับผงชูรสนะครับ ทาบริเวณแผลข้างบน เพิ่นสิได้ออกรากนี่นะครับ หลังจากทาน้ำยาเร่งรากเสร็จ เราก็ตุ่มตอนมา ซึ่งตุ่มตอนเราได้กรีดไว้แล้วนะครับเนาะ นะครับ ก็เอามาหุ้มตรงแผลนี่เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ตอกไม้ไผ่นะครับ รัดก็จะแน่นดีกว่าเชือกฟางนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ ก็จะรัดทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ก็รัดให้แน่นเลยนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ รออีก 45 มื้อ เอามาเบิ่งรากออกก็ตัดไปเพาะชำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ